สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาทำเมนูนี่ครับ กุ้งถังครับ กุ้งถัง กุ้งประมาณ2 กิโลครับ แล้วก็หมึกแล้วก็หอยนะครับ เราจะทำเป็นกุ้งถังครับ วันนี้ครับ นี่ครับทำกุ้งถังครับ อลังการครับ วันนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ แล้วก็มันจะมีส่วนผสมนะครับ ก็มีข้าวโพดนะ ข้าวโพดเราก็นึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวโพด แล้วก็มีนมจืดนะครับ นมจืด แล้วก็มีกระเทียมสับ แล้วก็มี เนยนะครับ เป็นเนยเค็มนะครับ เนยเค็ม กระเทียมสับ แล้วก็มีใบโหระพาครับ ใบโหระพา แล้วก็พริกเผาครับ พริกเผายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีซอสฝาเขียวนะฮะซีอิ๊ว น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นก็ จะเอากุ้งกับ กุ้งปลาหมึกหอยอะไรพวกนี้นะครับ เราจะไปนึ่งก่อนนะครับ ใช้ไหซึ้งครับ หม้อนึ่ง ลงไปครับเอาลงไปนึ่งก่อนครับ นี่เราจะนึ่งหมดเลยนะครับ นึ่งให้มันสุกก่อนนะครับ เยอะมากครับ รวมทุกอย่าง ครับเอาทุกอย่างใส่หม้อนึ่งครับ เตรียมนึ่ง ปิดฝาครับ เปิดแก๊สครับ นี่ครับ เราจะนึ่งไว้ให้สุกเลยนะครับ นึ่งกุ้งให้สุกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา
แจ้ง
ผัดกระเทียมแล้วก็ผัด เนย ผัดเนยแล้วก็ เราจะทำน้ำคลุกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็นึ่งไว้อยู่นะครับ นี่ยังไม่ขึ้นครับ เราต้องนึ่งให้มันสุกๆเลยนะครับ นึ่งไว้ก่อนนะครับ ให้กุ้งให้หอยให้ ปลาหมึกของเราสุกก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำ น้ำ คลุกนะครับ
โอ้
น้ำคลุกกับ กุ้งถังของเราครับ ฝนก็จะตกครับลมแรงมากครับตอนนี้ อยู่ติดกับทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำคลุกก่อนนะครับน้ำที่เอาไว้คลุกกับ กุ้งถังของเราครับ กำลังนึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ นึ่งอยู่ครับใกล้แล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนครับ ใกล้แล้วครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ทำน้ำคลุกกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะ ผัดน้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมนะครับแล้วก็เจียวเนยนะครับผัดเนย ให้เล็กหน่อยครับ มันใหญ่เกินครับ
ไปไฟนะ ไปแป้งที่ไปพิจาร
ตัดครึ่ง ตัดครึ่งให้เล็กหน่อยครับมันใหญ่เกินครับ พืชลงไปครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันลงไป
แม่น่าสีแดงยังมีก็
เอาน้ำแข็ง น้ำแข็ง
ก็ กระเทียมนะครับ
ตักน้ำแข็งใส่
เทียมลงไปเจียวก่อนนะครับ เทียมลงไปเจียวครับ ทำให้เด็กๆกินครับวันนี้ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดครับ ฝนก็จะตก ขึ้นมาหน่อยครับ เจียวกระเทียมก่อนนะครับ แล้วก็เนยครับ เนยลงไปเลยครับ เนยเค็มนะครับ เนยไฟอ่อนๆนะครับ
กินอะไรอ่ะ ก็กินนะ
ครับเนยเค็มครับหอมมากครับ เนยอย่างดีครับ
ไม่ใส่นี่
ต้องใส่เนยด้วยครับ ถึงจะหอมครับใส่เนยด้วยครับ ลงมาครับ เนยละลายเลยนะครับ แล้วก็ใส่ นมครับ นมจืดนะครับ ใส่หมดเลยครับนมจืดครับ เราจะเคี่ยวนมจืดให้มัน
อร่อย
แห้งไปหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่พริกเผาครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆครับเคี่ยวให้จนน้ำมันข้นๆเลยนะครับ ใส่พริกเผาลงไปครับ พริกเผาลงไปครับ สีสันครับ ความสวยงามครับ
เนี่ยอย่างเพิ่มไปยางเลยนะ ไปแหม โอ้ยพอแล้ว โอ้ยคนเดียว ใครมันใส่น้อย
เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
น้อย
เคี่ยวให้น้ำมันแห้ง ให้มันข้นมาเลยนะครับ
เอาอยาก
เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็กุ้งก็น่าจะได้แล้วนะครับ เราก็จะ ปิดแก๊สเลยครับ พอแล้วนะครับ กุ้งได้แล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ กุ้ง เราก็นึ่งเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็ปรุงรสไปเลยนะครับ ใส่ ซอสฝาเขียวครับ ไป1ช้อนครับ ก็
รู้แต่ดังดัง
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอย ประมาณ2ช้อนครับ นี่ครับ เบาแก๊สครับ ซีอิ๊วขาวไป2ช้อนโต๊ะครับ คนครับคนครับ คนเรื่อยๆครับให้มันข้นเลยนะครับ ลมแรงมากครับ ตอนนี้ครับ แล้วก็ น้ำตาลครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับ2ช้อนโต๊ะครับ3เลยครับเด็กๆชอบ ผงปรุงรสลงไปครับ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะ คนครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันครับให้ข้นๆเลยครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปรอดหรือเปล่า ลมแรงมาก ต่อไปเราก็จะใส่กุ้ง ใส่เครื่องที่เรา นี่ครับกุ้งถัง กับปลาหมึกกับหอยนะครับ ที่เรานึ่งไว้นะเราใส่เข้าไปคลุกด้วยเลยครับ เนี่ยเข้าไปคลุกเลย เข้าไปคลุกด้วยเลยครับ แล้วก็ข้าวโพดครับ ข้าวโพดใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ คลุกให้เขาให้เข้ากันครับ
เก็บ
เขาให้น้ำ เข้ากุ้งนะครับ
ไอ้นี่เดี๋ยวสักวันนี้โทรศัพท์กันละ
มีหอยมีกุ้งมีปลาหมึกครับ
วางโทรศัพท์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แม่ได้โทรศัพท์กำก่อนนึกว่าแม่ รู้แล้วเดี๋ยวก็
อย่าได้ มายุที่เอาผู้แม่เลย
ไปครับ แล้วก็ใบ โหระพาครับ ใส่ลงไปครับ ใบโหระพาครับ
เข้า
มาครับคลุกครับ
โอ้โอ้โอ้
เต็มร้อยแล้วไหนก็
คลุกครับ
ผี
นี่ครับ ปิดแก๊สเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เอาฟ้า
กุ้งถังนะครับ สูตรครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งครับ ทำง่ายๆครับจัดเต็มครับ หนักมาก เพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ลมแรงมากครับอยู่ทุ่งนาครับข้างหลังนี่เป็นทุ่งนาครับเนียวภาพ บังไว้นะครับความติดทุ่งนาครับ <coughs> ลมแรงมากครับ เสร็จแล้วครับกุ้งถัง ครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ช่องครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งด้วยนะครับ นี่ครับไปก่อนแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับเมนูกุ้งถังครับ
ไหนป้าขอดูหน่อย
ว้าว
ไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ